ไข้ตัวหอมมากหมอเลยแบบทำไมแบบผู้หญิงที่ตัวหอมถึงได้มีเสน่ห์ขนาดนี้แล้วมันเป็นการหอมที่ไม่อ้วกไม่เลี่ยนทุกอย่างโอเคหมดเลยหมอก็เลยถามว่าใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรอะชอบมากเลยเขาก็เลยบอกว่าใช้ Jo Malone หมอก็เลยใช้ทีนี้พอใช้ Jo Malone เสร็จปุ๊บมันคือมีแต่คนทักอะคุณหมอหอมจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีก็แบบคนไข้อย่างเงี้ยก็แบบเดินเราเดินไปเดินมาก็แบบทำไมคุณหมอหอมจังเลยหรือว่าอยู่ในลิฟต์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างน้องโอมเนี่ยก็จะเห็นว่าคุณหมอมาละก็คือจะได้กลิ่นซึ่งมันไม่ใช่เป็นกลิ่นที่เหม็นแบบมันเป็นกลิ่นที่หอมมีเสน่ห์แล้วครูก็บอกว่าหมอหญิงทำไมหอมขนาดนี้ทำไมตัวหอมจังแบบน้ำหอมที่หมอใช้คือ Jo Malone ค่ะทุกคนตัวหลักๆคือตัวนี้ไปดูเองนะไปหาซื้อเองนี่ไม่ได้สปอนเซอร์นะเขาไม่ได้จ้างหมอโฆษณานะบอกไว้ก่อนเพราะผู้หญิงที่สวยต้องตัวหอมค่ะและอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นตัวรองที่หมอจะใช้ผสมหมอจะฉีดสองตัวนี้ผสมกันเสร็จแล้วหมอจะเติมระหว่างวันแค่นี้เลยผู้หญิงที่สวย ตัวต้องหอมอันนี้สำคัญมากจริงๆทุกคน